อีพ่อ อิหยังมากัดไก่เรานี่ ตายเป็นเบื่อเลย
สงสัยหมาวะ เดี๋ยวมื้อแลงพ่อสิจอบมันดอก มันเป็นหมาผู้ใดวะ มาสร้างเป็นตาซังแท้ เอ้า กระสือตัวนั้น ไผวะเป็นกระสือ
บ้านหลังหนึ่งข้างป่าช้าเป็นของสองยายหลาน ผู้เป็นยายชื่อยายจัน ส่วนหลานนั้นชื่อเพ็ญ ผู้เป็นยายก็เฒ่าเติบ อายุย่างเข้า 80 ปี แต่ก็ยังเบิ่งแข็งแรง เดินเหินได้สะดวกสบาย ผิดกับชาวบ้านชาวช่องทั่วๆไป ส่วนเพ็ญผู้เป็นหลานสาว ย่างเข้า 22 ปี เป็นสาวสวยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้
ยาย ยาย ยายหิวข้าวไป ยายอยากกินอิหยัง เดี๋ยวเพ็ญเฮ็ดให้กิน
ยายอยากซุปบักเขือกับปิ้งเขียดแหม เขียดยายขังไว้ในข้องนั่น อย่าปิ้งสุกหลายเด้อมันบ่แซ่บ เดี๋ยวยายเข้าไปในหมู่บ้านก่อน หือ เขามุงอิหยังกันล่ะคนคือมาหลายแท้ แม่นอิหยังล่ะสู สูมุงอิหยังกัน
มื้อคืนพ่อใหญ่โกะเลาว่าเลาสิจอบหมาที่มากินไก่เลาว่าซั้น จั่งใดบุ เลาคือจั่งมานอนตายจั่งซี้ มันแม่นอิหยังล่ะเฮ็ดเลา ถ้าว่าหมากัดก็บ่น่าจะแม่น
เมื่อยายจันเห็นศพของพ่อใหญ่โกะ ยายจันก็พอเดาได้ว่าเกิดอิหยังขึ้น จากนั้นแล้ว ยายจันก็ฟ้าวกลับบ้านโดยทันที
เพ็ญเอ้ย เมื่อคืนอีหล่าฆ่าพ่อใหญ่โกะแม่นบ่
จ้า ยาย ก็เลาเห็นหน้าเพ็ญแล้ว เพ็ญเลยจำเป็น
ต่อไปโตก็ระวังโตดีดีเด้อ ถ้าเขาเจ้าจับได้ เราสิได้ย้ายหมู่บ้านอีกเดะ
จ้า เพ็ญจะระวังตัว
ยายจันก็ได้บอกได้สอนเพ็ญผู้เป็นหลานสาว ให้ระวังโตหลายกว่านี้ เพราะที่ผ่านมาสองยายหลานระหกระเหินเร่ร่อน เพราะถูกชาวบ้านจับได้ว่าเป็นกระสือ ชาวบ้านก็ได้ขับไล่ออกจากหมู่บ้านมาแล้วหลายหมู่บ้าน
บ่กระสือก็ปอบละงานนี้กูว่า เราต้องจับมันให้ได้เดะ ก่อนที่มันสิฆ่าพวกเรา
แล้วมึงคิดว่าผู้ใดน่าสงสัยที่สุด
ถ้าให้กูเดานะ กูคิดว่ายายจัน เพราะกูเคยได้ยินเขาเจ้าว่ามีคนเห็นแสงไฟประหลาดลอยออกจากบ้านยายจันแหม อีกอย่างแต่กี้หมู่บ้านเราก็บ่เคยมีเรื่องแบบนี้จักเทื่อ พอยายจันกับอีเพ็ญย้ายมา เป็ดไก่ชาวบ้านก็ตายดู๋
ทิวกับโบสองเพื่อนซี้กำลังคุยกันเรื่องที่ชาวบ้านชาวช่องเขาซาเขาลือกันว่ายายจันเป็นกระสือ
เราไปจอบเบิ่งบ่มื้อแลง พิสูจน์เบิ่ง
มึงบ่ย้านติ
บ่บ่ กูอยากรู้มากกว่าว่าผู้ใดเป็นกระสือ มันฆ่าพ่อกู
ผ่านไปสักพักโบกับทิวก็ได้มาเฮ็ดห้างเตรียมไว้อยู่กลางป่าเพื่อที่จะขึ้นไปอยู่หวังที่จะจอบเบิ่งยายจันว่าเลาเป็นกระสืออีหลีบ่
เราคือจั่งมาเฮ็ดห้างอยู่นี่ มึงรู้ได้จั่งใดว่ากระสือสิผ่านมาทางนี้
ถ้ายายจันเลาเป็นคือคำเว้าอีหลี เลาจะเข้าหมู่บ้านเลาต้องผ่านมาทางนี้ เลาสิบ่ไปดอกหม้องรกรก เลาย้านหนามหรือบ่ก็ง่าไม้เกาะไส้เลา
อืม มึงเว้ามาก็มีเหตุผลเดะล่ะเนาะ เป็นไปได้เป็นไปได้ ปะซั้น ฟ้าวเฮ็ด เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน
ในที่สุดทั้งสองคนก็เฮ็ดห้างสำเร็จเสร็จสิ้นพร้อมที่จะขึ้นไปอยู่
เป็นใดคือบ่ เราต้องเฮ็ดแหลมแหลมไว้ กระสือค่อยสิบ่กล้าเข้าใกล้เรา
พอเฮ็ดเสร็จทั้งสองคนก็ได้กลับเข้าหมู่บ้านเพื่อที่จะไปเตรียมตัว กลางดึกคืนนั้นบรรยากาศเงียบสงัด มีแค่เสียงจิ้งหรีดประสานเสียงกับหมาหอนมาเป็นระยะระยะ
เป็นระยะระยะ หึ มึงเห็นคือกูบ่หว่างยานี่ คือจั่งมีแสงอิหยังนี่ล่ะลอยผ่านไป
เห็นเห็น กูว่าแสงกระสือแท้ ปะ เราลงไปเบิ่ง
ทั้งสองตัดสินใจลงจากห้างตามแสงไฟประหลาดเพื่อไปดูให้มันแน่ชัดว่าคืออิหยังที่ลอยลอดผ่านไปเมื่อกี้
หั้นเด้ กระสืออีหลีตั่วนั้น คือบ่หันหน้ามาวะ บ่เห็นเลยว่าผู้ใดเป็นกระสือ
ตามตาม
ไปส่องเบิ่งบ่ เผื่อมันลอยเข้าหน้าต่างหลังบ้าน นั่งลง ให้กูขี่คอมึง
เห็นบ่เห็นบ่
เห็นเห็น แต่บ่แม่นยายจันเป็นกระสือนะ
พวกเราก็บ่น่าตู่เลาเนาะ เบิ่งจั่งหนึ่งก็อิโตนเลาอยู่เดะ เลาหัวแต่ย้ายมาชาวบ้านก็มาตู่เลา มันแม่นผู้ใดล่ะเริ่มเรื่องตู่เลานี่ พากันเว้าไปทั่วอีหลีวะ
มึงก็เซาจ่มก่อนแหน่ ฟังกูเว้าก่อน กูเว้าบ่ทันจบอยู่
อิหยังซั้น เว้ามา
กูสิบอกว่ายายจันน่ะเลาบ่ได้เป็นกระสือ แต่คนที่เป็นน่ะ อีเพ็ญพู้น หลานเลา
ผู้ใดน่ะ
แมว
แมวบ่
แมว
แมววัดบ่
บ่ แมวโรงเรียน
พอทั้งสองเว้าจบก็ฟ้าวแล่นออกจากบ้านยายจัน เพราะย้านว่าเลาจะจับได้ แต่กระสืออีเพ็ญก็รู้ดีว่าบ่แม่นแมวแต่เป็นคน กระสืออีเพ็ญก็ได้ลอยพุ่งออกหน้าต่างตามโบกับทิวไปหวังที่จะฆ่า เพราะทั้งสองรู้แล้วว่าอีเพ็ญเป็นกระสือ
พวกเราหนีบ่ทันดอกทิว
เสียงปืนของโบดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วป่า เมื่อกระสืออีเพ็ญถูกปืนของโบยิงเข้าจังๆ อีเพ็ญกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับลอยอ่องลองอ่องลองจากไป หลังจากที่โบยิงอีเพ็ญที่เป็นกระสือ โบกับทิวก็ได้แล่นกลับเข้าหมู่บ้าน
พ่อผู้ใหญ่ พ่อผู้ใหญ่
โบกับทิวก็ได้มาเว้าให้ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านฟังว่าอีเพ็ญหลานสาวยายจันเป็นกระสือ
ผมกับบักทิวเห็นกับตาเลย พวกผมหลอยนำก้นไปจนฮอดบ้านยายจัน ส่องหน้าต่างเบิ่ง อีเพ็ญกำลังสิเข้าร่าง บาดนี้มันเห็นพวกผมก่อน มันไล่พวกผมมาติดติดเลย ผมเลยยิงปืนสวนไปนัดหนึ่ง จักถูกบ่ถูก ได้ยินแต่เสียงมันร้อง พวกผมก็แล่นเลยแหล้ว
พอโบกับทิวเว้าจบ ผู้ใหญ่บ้านก็ได้เกณฑ์คนพร้อมอาวุธเพื่อที่จะไปจับกระสืออีเพ็ญ
เพ็ญเอ้ย อีหล่าเจ็บบ่ ผู้ใดคือเฮ็ดบาปอีหล่ายายแท้
ยาย เพ็ญเจ็บ อ้ายโบ้กับอ้ายทิวเห็นหน้าเพ็ญแล้ว อ้ายโบ้ยิงเพ็ญ ยาย เพ็ญจะบ่ไหวแล้ว
อีหล่าอดเอาเด้อ ยายจะพาหนี ป่านนี้ชาวบ้านเขาคงรู้แล้ว เดี๋ยวจักหน่อยเขาก็คงมา
ยาย เพ็ญบ่ไหวดอก ยายหนีไปซะ ยายอย่าแก้แค้นให้เพ็ญเด้อ ยายหนีไปไกลไกลเลย บ่ต้องกลับมาหมู่บ้านนี้อีก ยายเผาบ้านหลังนี้พร้อมกับเพ็ญโลดเด้อ ยาย เพ็ญบ่ไหวแล้ว
ยายจันเสียใจหนักที่สูญเสียหลานสาวผู้เป็นที่รักไป แต่ก็ต้องฝืนทำใจ หลังจากนั้นยายจันก็ได้ทำตามที่หลานสาวบอก คือเผาบ้านเจ้าของพร้อมกับร่างกับไร้วิญญาณของเพิ่น ทางผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านส่วนหนึ่งก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของยายจันพอดี
ขึ้นไปเบิ่งแหน่ มีคนอยู่เทิงบ้านบ่
มีอยู่พ่อผู้ใหญ่ มีแต่ร่างอีเพ็ญแต่บ่เห็นยายจัน
สงสัยอีเพ็ญมันถูกปืนบักโบ้มันก็เลยตาย ยายจันก็คงหนีไปแล้วล่ะมั้ง ก่อนหนีเลาเลยเผาบ้านไปพร้อมร่างอีเพ็ญ ปล่อยเลาไปซะ เลาเฒ่าแล้วล่ะ เลาบ่มีพิษมีภัยกับไผดอก
6 เดือนต่อมา โบกับทิวก็ออกหากินโดยการยิงนกตกปลาเรื่อยเปื่อยตามปกติ
6 เดือนมานี่ตั้งแต่กระสืออีเพ็ญตาย หมู่บ้านเราก็สงบสุขเนาะ เป็ดไก่ชาวบ้านก็บ่มีตาย แล้วก็บ่ได้ยินไผว่าเห็นกระสืออีกเลย ไปแยกย้าย มึงไปทางนั้นเด้อ เดี๋ยวกูสิไปทางพี้ดอก หึ เสียงอิหยังวะ เอ้า ยายจันตัวนั้น บัดใดแท้เลาก็เป็นกระสือคือกันตั่วนี่ ตายซ้ำบักโบ้ เอ้า เอ้า ลอยมาทางนี้แล้วบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะน้อกู ฮ้วย คือนานไปแท้ล่ะ ไปแล้วไปแล้ว กูก็ไปคือกันละวะ พ่อผู้ใหญ่พ่อผู้ใหญ่
หลังจากที่ทิวแล่นหนีกระสือยายจัน ทิวก็ได้แล่นมายังบ้านผู้ใหญ่บ้าน เพื่อบอกเรื่องราวที่ตัวเองเพิ่งประสบพบเจอมา
ใหญ่พ่อผู้ใหญ่ ปานใดแท้ยายจันเลาก็เป็นกระสือคือกันเด้อ ผมเห็นเต็มสองตาเลย เลากัดคอหอยบักโบ้อยู่เลาะหนองพู้น แล้วเลาก็ลอยมาทางผม ผมคิดในใจว่าตายแท้ๆกู ดีนะที่ยายจันเลาเฒ่าแล้ว ตาเลาคือสิบ่เห็นหุ่งปานใด เพราะผมลี้อยู่อุ่มไม้โดนเติบเลาเลยลอยหนี ผมเลยแล่นเข้ามาในหมู่บ้านเรานี่ แล้วเราสิเอาจั่งใดกับศพบักโบ้ล่ะพ่อผู้ใหญ่
แม่นอีหลีติ ยายจันเลาก็เป็นกระสือว่าติ ถ้าจั่งซั้นมื้ออื่นเช้าเราจั่งค่อยออกไปเอาศพบักโบ้ ถ้าไปตอนนี้มันระวังยาก เผื่อยายจันเลายังอยู่แถวนั้นอยู่ เสร็จงานศพบักโบ้แล้วเราจั่งค่อยวางแผนออกล่ากระสือยายจันกัน ไป มื้อนี้พากันแยกย้ายไปนอนก่อน
พอตอนเช้าพ่อผู้ใหญ่ก็ได้พาชาวบ้านมาเอาร่างอะไรวิญญาณของโบเพื่อไปทำพิธีทางศาสนา หลังจากเสร็จงานศพของโบพ่อผู้ใหญ่ก็ได้เอิ้นชาวบ้านมาประชุมหารือกัน เพื่อหาแนวทางในการตามล่ากระสือยายจันต่อไป
เอาจั่งใดเรา สิไล่ล่ากระสือยายจันแบบใด
เอาจั่งซี้บ่พ่อผู้ใหญ่ เราแบ่งเป็นทีม ทีมละสองคน ถ้าผู้ใดพ้อหม้องเลาอยู่ก็ให้มาบอกหมู่ซะก่อน
เอาจั่งซั้นก็ได้ ตกลงเนาะ
หลังจากที่ประชุมหารือกันก็ได้พากันจับคู่ตามมติที่ชาวบ้านเตรียมพร้อมเข้ากัน เพื่อตามล่ากระสือยายจัน
เก่งเก่ง คู่กันบ่เรา
เอาตั่ว คู่ก็คู่
เมื่อ
ชาวบ้านจัดทีมได้ตามที่ต้องการ ก็ได้พากันออกเดินทางเข้าป่า เพราะคิดว่ากระสือยายจันคงอาศัยอยู่ในป่าลึกที่ห่างไกลจากผู้คน เมื่อเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง แจ็คกับบุญมาก็ได้มาพ้อกับกระท่อมกลางป่าหลังหนึ่ง
เอ้า บ้านผู้ใดคือมาอยู่กลางป่าจั่งซี้ล่ะบาดนี้
แม่นยายจันบ่นั่น กูว่าแม่นเดะ
แม่นแม่น เอาจั่งใดเรา
ก็ไปตามพ่อผู้ใหญ่ตั่ว มึงเฝ้าอยู่นี่เด้อ
ฮ้วย มันแม่นอยู่ติ กูสิกล้าอยู่คนเดียวติ เอาจั่งซี้ มึงเฝ้าเลาซะ กูสิไปตามพ่อผู้ใหญ่เอง
บ่บ่ มึงแล่นช้า กูสิฟ้าวไปฟ้าวมา มึงก็ลี้ดีดี อย่าให้เลาเห็นตั่ว ก็สิชั่วปานนั้นติ เอาตามนั้นล่ะ
เออเออ ก็ได้วะ
หลังจากที่ทั้งสองตกลงกันก็ได้ข้อสรุปว่าให้แจ็คเป็นคนเฝ้าเบิ่งยายจันไว้ ส่วนบุญมาจะไปตามพ่อผู้ใหญ่กับชาวบ้านคนอื่นๆ
ห่วย คือนานมาแท้ มันคือค่ำแล้ว มันบ่คิดว่ากูสิย้านแหน่ติวะ โอ้ยน้อ
เมื่อตกดึก ยายจันก็ได้ถอดหัวกับไส้ลอยออกจากกระท่อม เพื่อที่จะออกหากิน แต่ยายจันหารู้ไม่ว่าแจ็คกำลังเฝ้าเบิ่งอยู่หลังพุ่มไม้ที่ยายจันกำลังลอยมา
เอา ออกมาแล้ว เอาจั่งใดดีล่ะบาดนี้ ยิงโลดบ่หึ เอ้า คือบ่เป็นหยังวะ กูก็ว่ากูยิงถูกอยู่นะ ซวยแล้วบาดนี้ แล่นซั้นตั่ว สิท่าหยังล่ะ
พ่อผู้ใหญ่ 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 พ่อผู้ใหญ่
กระสือยายจันนำก้นข้อยมานั่น ข้อยเอาปืนยิงเลาแล้วหนึ่งนัด เลายังเสยอยู่แหม เลาบ่เป็นหยังเลย งึดหลาย นั่นนั่น มาแล้ว มาแล้ว ยิงเลาแหม
อือ บ่เป็นอิหยังอีหลีวะ สงสัยเลามีวิชาเด้ยายจันนี่ มา กูก็อยากรู้คือกันละ มันสิเก่งส่ำใด เอา ถือปืนไว้
หลังจากนั้นพ่อผู้ใหญ่ก็ได้พนมมือขึ้นบริกรรมคาถา จากนั้นบ่โดนพ่อผู้ใหญ่ก็ได้หันปลายกระบอกปืนไปในทิศทางเดียวกับที่กระสือยายจันลอยโต พร้อมกับลั่นไก เสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วป่า เมื่อกระสือยายจันถูกลูกกระสุนอาคมของพ่อผู้ใหญ่ ยายจันก็ได้กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด
มึงตายแท้บาดนี้ ตามไปตามไป เราต้องกลับไปเข้าร่างเลาแท้ เลาบาดเจ็บแล้ว
เมื่อพ่อผู้ใหญ่กับชาวบ้านตามมาฮอดกระท่อม ที่คาดว่าน่าจะเป็นที่พักอาศัยของยายจัน ทิวก็ได้ขึ้นไปเบิ่งให้แน่ใจว่ายายจันกลับมาที่กระท่อมหรือยัง
อั่น พ่อผู้ใหญ่ ยายจันเลาคือสิตายแล้วล่ะ เลานอนแน่นิ่งบ่ตีงเลย เลือดก็ออกปากออกดังเลยแหม
โอเค ถ้าเลาตายแล้วก็เผาเลาไปทั้งกระท่อมนั่นละ ยายจันเอ้ย หากชาติหน้ามีจริง ก็ขอให้เจ้าได้เกิดมาเป็นผู้เป็นคนคือเขาเด้อ อย่าได้เกิดมาเป็นผีสางนางไม้เด้อ สาธุ